ธรรมะเนื้อแท้พระเจ้าคือเรื่องทุกข์ เห็นไหม กว่าพระองค์ จะเอาธรรมะไปสอน สัตว์โลก แต่ละบุคคลก็ต่างทำต่างเวลา ต่างสถานที่ ทำไม่เหมือนกันเพราะภูมิจิตแตกต่างกัน พระองค์ทรงนึกถึงใคร แต่ละภูมิจิต แต่ละ ด้วยความสามารถก็ไม่เหมือนกันนึกถึงปัญจวัคคีย์ถูกไหม นั่นแหละ พระองค์ถึงได้ เดินทางเพื่อจะไปโปรดปัญจวัคคีย์ครั้งแรกด้วยเห็นว่าภูมิจิต ของปัญจวัคคีย์นั้นพร้อมที่จะรับธรรมพระพุทธเจ้า เพราะว่าการฝึกฝน การฝึกฝนในการ เข้าฌานหรือการทำสมาธิ สมัยก่อนเนี่ยสมัยพุทธกาลเขาก็ฝึกลมนะ แต่เป็นการฝึก ปานายามะ คือฝึกเพ่งลมและกั้นลม ทำให้เกิดกำลังฌานมีกำลัง สมัยก่อนนี้เนาะ การเรียนรู้ธรรมะเนี่ย มันมีตัวตน แต่พระพุทธเจ้าไปแก้ความเห็นเป็น ไม่มีตัวตน ท่านถึงสอนไม่มากสอนนิดเดียว ธรรมะทุกอย่างไม่มีตัวตนไร้ซึ่งตัวตนเนี่ยแค่นี้ ผู้ที่ฝึกฝน พร้อมแล้วเนี่ยอินทรีย์บารมีพร้อมแล้วก็สามารถบรรลุธรรม ในขั้นต่างๆได้ง่ายดาย เห็นไหม ยิ่งทุกวันนี้เนี่ย นักบวชเราเนี่ย ต้องเผชิญอะไรบ้างอะ เผชิญทุกข์ ทุกข์ทางกายก็ดี หรือร่างกายหรือทุกข์ทางใจเนี่ย สองสิ่งนี้จะบวกกัน ทำให้เราได้เรียนรู้ เห็นไหม แม้แต่ผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงนี่ได้เปรียบนะเรื่องทุกข์นี่ได้เปรียบกว่าเพศชายเพราะอะไร เพราะว่าผู้หญิงนี่จะมีทุกข์ห้าอย่างที่ไม่เหมือนกับ บุรุษเห็นไหมทุกข์ห้าอย่างของผู้หญิงที่มีในผู้หญิง เป็นประจำเดือนนะต้องมีบุตร คลอดลูก ดูแลพ่อแม่สามี เห็นไหมด้วยประเพณีต่างๆที่สมัยก่อนนี้ผู้หญิงจะ ถือว่าอยู่ในอำนาจของฝ่ายบุรุษมาก เห็นไหม ตรงนี้แหละทำให้การมาปฏิบัติธรรมฝึกปฏิบัติเนี่ยแม้แต่สมัยพุทธกาลหรือขณะปัจจุบันนี้มันก็เห็น ข้อแตกต่างเปรียบเทียบ รู้ๆอยู่เนาะ แม้แต่การปฏิบัติธรรม